ปอเดียวเด่นตัวเนาะ
แปดหกหาบ่
เอาก็แล้วแต่สิตีจังว่าตีเบิ่งข่อยให้เจ้าไปหอ หอหามันเป็นหาเจ้าก็ตีลงหยังอีกหอหนึ่งแต่ข่อยให้เจ้าตีตัวหอนี้วันนี้ให้เจ้าตีตัวหานี้วันนี้เจ้าก็ตีเอาเองเด้อ
หอหาหอหก
เออวันนี้ปอเป็นปอหยังนะวันนี้ปอแก้วหรือปอตะ
ป้อแปดป้อแปด
เออปอแปด เจ้าก็ตีถือที่ดอกกระไดมันบ่ถือเจ้าก็เรียนลงห้องเด้อวันนี้เด้อ
อืม
อันผู้ใดที่ถือก็เรียนลงห้องพุ่นละน้ำใกล้ห้องก็เรียนลงหาหอยพุ่นละเนาะวันนี้เนาะ อันนี้เรื่องสอนี่ได้สอหนึ่งสอสองด้วยเนาะมันเป็นจังไดเจ้าก็ซื้อเอาสองหนึ่งหนึ่งสองนั่นเนี่ยขันตีให้แต่กตีไปสะดอกกระไดลำขั้นเขามนุษย์สาโลกโกรธไฟไปสักก่อน อย่าลืมเด้อสองหนึ่งหนึ่งสองนี่ ซื้อน้ำเนี่ย อันใดก็ซื้อเลขล่างเลขบนไปน้ำเนี่ยหันตัวเนาะ ขันที่ว่าเอาล่างให้ก็ถือว่าได้เงินขันเอาวนให้ก็ถือว่าได้เงินที่เก่าแต่ก็ตีเอาที่ล่ะ สอหนึ่งสอสองสอสามเจ้าก็ตีไปโลดนี่มันนี่สอกับหอนี่ข่อยงวดนี่ก็ปอตัวหนึ่ง ข่อยให้เจ้าสามสามตัวดิที่ว่ามีนั่นสิมีอยู่ สอ แล้วก็สิมีหอแล้วก็สิมีปอเท่านั้นเนี่ยเรียกข่อยแมวนี่ก็ได้ผู้ใดตีแตกก็ได้ปัญหาผู้ใดตีว่าได้ก็จะเอาหัวมันซะเรื่องวันนี้เด้อบอกซะนี่ก็ว่าได้ก็เรียกแค่ที่ปัญญาคือปัญญาอ่อนน่ะก็ได้ นอนก็นอนไปนั่งก็นั่งไป เอาสอหนึ่งสอสองก็ตีเอา มันจะจะไหนเด็กล่าง ตีเบิ้ง สอไม่ได้จักตัวสอกะตีเบิ้งแล้วหานี่ปอได้จักปอ หอได้จักหอกะตีเอาเองข่อยว่าได้ตีให้เจ้าได้วันนี้ข่อยบอกปัญหาเจ้านี่แหละตีตีเอาก็ตี
หอหอหก
เออตีเอาเรื่องหยังที่ตีได้
ต้อแปด
ผู้ใดตีได้ก็ตีเอาผู้ใดตีว่าได้ไม่ใช่จริงที่ถือคือว่าผู้ใดก็ได้ค่าที่ข้างหมาตีอยู่ความกับความอยู่ก็ได้
โอ้โหเราสิถือเพื่อให้ถือละ
โอ้ไปวันไหนค่าตั้งแต่กะตามมา
ก็ว่าแปดก็ว่าสี่แปดห้าก็สิถือเพื่อ
เฮ้ยเนาะจะเป็นขากที่เนาะคนเนาะคนเอ้ยคนเนาะ คนเนาะคนยังว่าคนกินมุนเนาะอาจารย์เนาะ
อืม
คนกินเปียกขอรอกินบ่มีคอที่ใส่กัน
รู้ว่ามันถือ
นี่ล่ะคอหยังกับคอนี่ล่ะ
มันคง โอ้ยคุณแม่เอ้ยผู้ขาปึกกะโห
เออ ถือกินมึนนั่นล่ะเจ้าก็ได้
ปึกเป็นหมื่นหมื่นอีหลี
มึนกินว่าได้เพราะว่า
ยอมรับ ผู้ขายอมรับเลย
นี่จะว่าคนมึน
มึน
ลูกหลานเนาะหอดว่าถึงอะไรนัดหมายว่าให้มาก็มาตามสัญญา โปรดภายว่าเรามีไปดูในร้าน ถือเกี่ยวกับที่เดินว่าตั้งวัดตั้งว่าสั่งบุญบารมีให้
อืม อืม
อยู่ดีมีแห้งต่อไปได้ป่ะ หน้าได้กระเต็นรุดมือรุดตีนเมียเอ้ยจะเป็น
นั่นเดียว
อยาก
โอ้ย
ลำบากอยากที่กัน
ดูแลได้ก็บ่เฮ็ดเนาะ
ใบเป็นมือไทย
มันก็ได้เห็นแล้วคอยไว้บ่ถือ
ที่ว่าเรามีลูกให้เต้าได้เถาะคิดจังไดกะนุทนานำหากว่าลูกหลานได้คิดไปขาดทานไปก็จะที่ทุนศีสาขอกราบอภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เออ ถือเจ็ดเก่า
สา
แปดเก่า โอ้ปฏิภาษาสักหนึ่งตัวกระซิบปากที่ผู้จางนี่ ก็ว่าหลอดไปรับเอาไปไปป้าบ่ถือ บ่ดวงบ่ดาว เรียกก็เรียกมาเมืองนี่แหละ พอคนน้อยมันมันตัวดังดี ก็บอกเดียว นักข่าวอะไรทุกเลย
มันบ่ได้สดบ่ได้ดอกข่อย บ่คือโยม มีถ่ายไว้เบิ่งคั่นน่ะ
มีนักข่าวอยู่นะ
เออดี วันนี้ดีนะคะ
โอ้ยดอ
อยากกินอยากผู้เดียวนี่ บ่มีแพ้
เออ เรียกเลยดอก อย่าที่เอาอากินผู้เดียวนี่ก็บ่ได้
ส่งข้าวมาให้ต้มแกงไข่มดแดงให้กิน
อืม
ไข่มดแดงเต็มตู้อยู่
หาตัว
เอาไปเบิ่งกันตัว พามีตัวจังได๋
ไปเบิ่งสิไปเอาไข่มดแดงสิว่าได้กินจ้ะ อ่าบอกเป็นหยังนักข่าวคนเดียว <laughs> ข่าวคนเดียวไล่ให้ทั่วประเทศก็ได้ไม่เป็นไร
บ่ได้ไล่
โยวานาติตังตมานังพุทโธนโยนาติตังตมัน ญาติโยนิตังตมันนี่ดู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 ดีๆดูให้มันดีดูดีๆเด้อตามีดูหูมีฟัง อย่าเฝ้าหายเด้ออาจารย์ <laughs> ใจเย็นๆตะกอนไล่ออกไปเลยกันไล่ได้กันไล่ว่าได้ก็ถือว่าทำเอา ใจเย็นๆดูให้มันดีมีหูต้องดูเออต้องรู้ต้องดูต้องเห็นตามีดูหูมีให้ฟังฟังให้มันดีหน่อยวันนี้ วันนี้แน่นอนนะ
สาธ
อย่าดีเพียง
ุ
นัดมาหมายมาตามตรงว่าได้องค์พระพุทธเจ้ามาแน่นอนเลยวันนี้เนาะมีองค์เดียวถือว่าองค์นี้แหละเป็นองค์ศักดิ์สิทธิ์ อันนี้ถือเป็นบุญอานิสงส์นะที่มาเงียบๆก็มาบอกอยู่ว่ายังไม่ทำพิธีก็จะบอกให้รู้ แต่พอดีก็มาถึงก็หมาก็เห่าก็มาเองได้เลยเนาะรู้สึกว่าหมาให้สัญญาณอยู่คนเดียวหมามีสัญญาณเรื่องแม่ตะเคียนอย่างเรียบร้อย เช้ามาก็เลี้ยงเย็นมาก็บอกให้รักสมรักษาคุ้มครองที่วัดที่วาที่อยู่อาศัยสถานที่ภูมิลำเนา มือนี่เป็นมือสิบสี่เนาะมือนี้ว่ะ
จ้า
เออวันที่สิบสี่ มือวันที่สิบห้าหอดมือวันที่สิบหกกูได้สีรวยเนาะวันนี้เนาะ
ไปจ้าเลย
ข่อยกะสิว่ารวยน้องเจ้าแล้วข่อยบ่ซื้อเนาะ
อืม
เออคันผู้ใดอยากรวยก็คือรวยแล้ววันนี้มือนี้เดี๋ยวเป็นมือที่ให้แน่นอน
ก็คือกันว่าคือ
ให้โตที่ว่าอยากได้ดีก็คือว่าที่ให้โตเก่งๆว่าที่เอาว่าอาจารย์
เอา
เอาอยู่เนาะ
จ้า
เอาก็คือเอาตัวอาจารย์ก็ที่เอาโยมแม่ก็ที่เอาตัวนี้เนาะ
จ้า
เอาไว้ทุกคน มื้อนี้มาหาพ่อกำนัน มาหาแม่พ่อใหญ่ผู้ใหญ่ อยู่นี่ได้พอกำนันแม่กำนันอยู่นี่ได้สองครอบครัวเด้อ
อืม
คือว่าทั้งคุณให้ลูกให้หลานไปอยู่ ทั้งลูกหลานก็อยู่คุณล่ะทั้งไฟมานอนพุ่น
อืม
นี่เป็นนางสาวเต็มที่ละอยู่คุณก็ได้ แต่ว่าตัวนี้เป็นบ้านพ่อกำนันแม่ผู้ใหญ่
อืม
พ่อผู้ใหญ่มานอนเป็นยังไงข้อที่หนึ่งขอก็ให้เจ้าถึงแหข้อที่สองให้เจ้าแวเอาปลาลงมาต้ม
ว่า ว่า
ผู้ใดตีปัญหาใดปัญหานี่จังสิแตกเด้ปัญหาตีมันว่าได้ง่ายๆได้ก็ได้เนาะผู้ใดตีแหเป็นหกผู้ใดตีแหเป็นห้าผู้ใดตีเขามาเป็นสี่แต่ตัวเนาะ
อืม อืมอืม
มันก็เป็นจังสั้นตัวหอแหสอสองสอหนึ่งมันเป็นยังไงเจ้าว่า
หอหอแหบ่
เออหอหอแหแหนั่น
หอแหหา
นั่นตัว
พ่อป้าแปดเนาะเออหาแปดหาแปดกัน
เออกันว่าสอมันเป็นสอหยังล่ะนี่
สอสี่สอสามก็มีสอสองก็มี
เออสอเกได้สามเด้
เออ
สามอย่าง
อืม
อันนี้คอยให้เจ้าว่าคอยให้ตีให้เจ้าไว้ที่หาแปดเนาะ
อืม
เออแหกะหาปลากับแปดแต่ข่อยตีเป็นจังสี่ปัญหาแก่กับว่าได้จะเทียวมือแท้เจ้าก็ได้เนาะ
เอาที่แกให้แน่
อันเรื่องแหข่อยกะตีเอาหาเรื่องปัญญาข่อยกะตีเอาเป็นสี่สันตัวคุณโยมอันนี้แหมันเป็นหาเป็นหกเป็นโยมเด้อคันข่อยบอกตัวใดอยาคงไปตัวนั่นเด้ข่อยก็ว่า อันเรื่องแหให้เจ้าลงว่าแหหนึ่งแหหาถึงตัวน้อยโยมเนาะ แหมันเป็นแหหนึ่งเด้โยมเออแหจังสี่แหละข่อยจังว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ตีเอาเบื้อง อันนี้เรื่องแหนี่เจ้าตีได้อยู่ว่าแปดหาเนาะหาแปดเจ้ากะตีเอาเอง
จ้า
ว่าดีส่วนตัวแหตัวนี้เจ้าที่ตีว่าจังไหนล่ะฮะนี่ นะ เจ้าว่าตีเอาหกแปดแล้วเนี่ยว่าแหหาแหหกเจ้ากะตีไปนั่นเนี่ยเป็นหยังให้ตัวใดที่ไปโกงแต่ตัวนั่นวัดวัดขึ้นคอนไม่เจ้าที่แดนลงว่าล่ะฮะนี่ที่นั่งอยู่เทิงขอนคุณตัว
อ้าวหกแปดกับหกแปด อืม
กะเท่านั้นตัว
เออถูกต้อง
เออกะตีเวิง
หนึ่งหกแปดเนาะ
กันที่ให้ตัวหาก็ตีไปตีตัวซีมันว่าถือเดี๋ยวเจ้าว่า กะตีแหหาแหหกไปแล้วนี่ล่ะคอยให้เจ้าว่าไกลแต่เจ้าตีว่าได้ก็เรื่องของปัญหาเด้อโยดีน้อดีน้อจะเป็นเจ้าตียากจะเป็นเจ้าตีค่า
อืม สี่ สี่แปดก็มีเนาะห้าแปดก็มีอ้าว
นี่ล่ะหอมันได้จังหอได้เดียวก็ต้องมายามกันแน่ ต้องมาเวกันนั่สิไปไหวกันจะทั้งคุณมันก็ดีอยู่ไหววันไหนก็ได้บุญเมื่อทุกหม่องหันละ ก็ได้ดีทุกวันหันละว่าเวลาว่าให้ดอกให้เมื่อทุกหม่องแต่ว่าหม่องนี้ให้พ่อใหญ่ไม่ใหญ่มาเอง มาหอดข่อยแล้วข่อยก็บ่ได้ว่าเจ้าหยังดอกข่อยก็ว่าเจ้าดีที่เก่าหันละ เอาจังสี่จ้ะเนาะ <coughs> ไปนี่ให้นอนเนอะ นอนแล้วก็ฝัน คันผู้ใดฝันดีคนนั้นยังสิได้โชคเนี่ยผู้ใดฝันว่าดีก็ว่ามีโชคให้เลยว่ะ
อ้าวจะมาคอยบ่หูพันเนี่ย
นอนเนี่ยเพราะผักถือนี่แล้วเขาจึงเกลีย
หูพันเลย
ฝันก็ว่าเป็นหูแต่ขันหมากแต่นี่เนาะเจ้า
เออ นั่นว่ะ
เที่ยวจังเตี้ยหมาก
โอ้ยปวดท้ายในถอบัดนี้ไอ้พันเนี่ยถอ
หมากก็ได้เที่ยว
อืมนาก้อนตัว
อันไหนก็ได้กินเมื่อทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
มื้อนี้ได้กินว่าหลายดอกเพราะว่าต้นน้อยก็กินน้อยๆตามศรัทธา
อืม ได้ตัวลาจะได้กินหลาย
เออคันถือแล้วจังที่ได้กินหลายตัวข่อยจังว่า
อืมอืม
แม่อาจารย์ไปหาข่อยนี่เด้อข่อยอยู่ทางคุ้งไปตีนว่าซั่นดอกเนาะ คันไปก็ไปแว่ข่อยทั้งว่านอนเอาไว้ก่อนงวดหน้าจะค่อยไปหาข่อยว่าซั่นดอก
อืม
ข่อยก็ได้รอเวลา ว่าดีพอดีเมื่อวานว่าสิมากะติธุระ รออาจารย์นะสิโทรมาคือว่าโทรมาพอดีอาจารย์ว่าโทรก็ได้มาเองแต่ตัว มาก็ว่าได้ยากแต่อาจารย์ก็ว่าเป็นหยังดอกก็ถือว่าว่าได้เอาดูดูบุญคุณหยังดอกจักอย่าง แต่ก็ที่ว่าเอาทำพิธีสะก่อนเดี๋ยวเราก็สิได้ยินเองเราดอกให้ร้านไปบอกก่อน พอดีก็ได้บอกตามสัญญานั่นละที่ว่าทางนั้นก็ว่าเป็นหยังดอกเพิ่นก็ให้เอาไฟมาทางนี้ก็ว่าหาพ่อหาแม่เพิ่นว่าซั่นดอกเนาะ
อืม อืม
อาจจะสิลืมเนื้อละก็ได้ <coughs> คุยกันโดนตื่น
พอพอด้นด้นพอกันก็คุยกัน
เอาโดนโดนตัวเนาะจังว่าเห็นข่อยเนาะ
อืม
อันไม่ง่ายจริงกะ เดี๋ยวนี้กะเกี่ยวแต่หมากกะเจือกะจาง
อืมเกี่ยวติ
กะเกี่ยวดอกว่านอนผันเขาดอกว่าหูจักผัน
บ่จ้าคือไปพันเนี่ยตึงมันแดง
ว่าที่เทว่าหูจักโตผันก็คือเนาะคนก็ได้
นั่นว่ะ